สวัสดีครับสวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กับผมแท็กซี่เจริญนครนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับไม่ว่าจะซื้อจะขาย จะเอารถปลดป้ายมา turn หรือว่ารถมือสองที่มีอายุมา turn ก็ตีราคาให้ราคาสูงครับเพื่อเปลี่ยนเป็นเงินดาวน์คันต่อไปได้นะครับผม รับซื้อรถมือสองให้ราคาสูงด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้นะครับ สวัสดีพี่ๆที่ขับรถแท็กซี่ด้วยทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมแท็กซี่เจริญนครนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ จำนวนมากให้ราคาสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นมีรถปลดป้ายพี่ๆที่มีรถปลดป้าย รถมือสองที่มีอายุก็แล้วแต่นะครับถ้าจะมา turn ก็ตีราคาให้ราคาสูงนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้ผมมีรถมาเขียวเหลืองแท้มารีวิวคันหนึ่งครับทะเบียนก็สวยด้วย LPG ทุกวันนี้การเช่าครับเขาก็ขึ้นค่าเช่ากันหมดแล้วเนาะ จาก ตอนนี้คือรถปีเก่าๆก็ขึ้นค่าเช่ากันหมดแล้ววันละ700 800ไม่เช่าพี่ที่อยู่โคราชก็มารับรถไปแล้ว ก็เห็นว่าตอนนี้ค่าเช่าก็ขึ้นมาแล้วแล้วก็คือการหารายวันอ่ะมันอาจจะเหนื่อยบางทีเราหาได้บ้างหาไม่ได้บ้างนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นผ่อนเป็นรายเดือน อย่างเงี้ยยังมีโอกาสที่จะหาได้เนาะแล้วมันไม่ต้องมารีบเร่งมากด้วย แล้วก็ค่อยๆหาไป เราอีกข้อดีก็คือได้รถเป็นเขียวเหลืองนะครับเขียวเหลืองเป็นของตัวเองผ่อนเป็นรายเดือนดาวน์น้อยไม่เช็คแบล็คลิสต์ทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมคลิปรอบคันของ รถทะเบียนที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับเป็น LPG นะครับเดี๋ยวมาชมกันครับผม สวัสดีอีกรอบนะครับสวัสดีพี่ๆที่ขับแท็กซี่ ด้วยนะครับผมอยู่ตอนนี้อยู่กับผมแท็กซี่เจริญนครนะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถแท็กซี่ครบวงจรนะครับมีรถปลดป้ายรถมือสองจะเปลี่ยนจะตี turn ให้ราคาสูงนะครับสามารถเอามาแลกเป็นเงินดาวน์ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามารีวิว1มค 1มค4909โอ้ทะเบียนก็สวยด้วยครับคันนี้ทะเบียนสวยด้วย4909ครับเลขสวยเนาะ L เป็น LPG รถแท็กซี่คันนี้เป็นเขียวเหลืองแท้นะครับเขียวรถเป็นรถเขียวเหลืองแท้นะครับคันนี้ เป็นเขียวเหลืองแท้1มค4909นะครับผมส่วนพี่ๆที่หา LPG อยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเป็นรถเขียวเหลืองแท้เขียวเหลืองแท้ก็คือข้อดีก็คือเขาออกไปอ่ะเขาก็จะวิ่งเป็นเวลาบางคนยิ่งวิ่งโรงแรมจับแขกอะไรพวกนี้รถก็จะไม่โทรมนะครับผม มันจะไม่ได้วิ่งทั้งวันทั้งคืนมันรถเช่าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ภาพ สวย เดี๋ยวมาชมรอบคันกันครับ สีก็ทำให้ใหม่นะครับสวยมาซื้อรถที่นี่ต้องสภาพต้องเอี่ยมครับเพราะหมอกทำมาหากิน เดี๋ยวมาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้จะเป็น LPG หัวฉีดนะครับ ที่บริษัทซื้อรถเข้ามาเนี่ยเก็บงานประมาณต่อคัน1เดือน1เดือนต่อคันนะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์คือช่วงเช็คช่วงล่างอะไรทุกอย่างให้ใหม่ก่อนครับก่อนที่จะผ่าน QC มาขายเนาะคันนี้เป็น LPG หัวฉีด นี่ครับพวกเบ้าโช้คแชสซีทุกอย่างยังสวยงามอยู่ครับ รถดีรถดีรถสวยต้องแท็กซี่เจริญนครนะครับ มาที่นี่ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวมาชมภายในกัน เดี๋ยวยางใหม่นะครับคู่หน้า นี่ครับ ออกไปนี่สามารถวิ่งได้เรื่อยๆเลยครับผม ออกไปนี่ก็วิ่งได้เรื่อยๆเลยเป็นปีแล้วครับก็จะได้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่ออกรถที่นี่ไปไม่มีว่าออกไป2เดือน3เดือนต้องเปลี่ยนยางนะครับ คือดูแลให้ลูกค้าเมื่อทุกอย่างตรงภายใน เดิมๆจากโรงงานเลยครับผมเบาะเดิมไม่มีขาดไม่มียุบไม่มีย้วยนะฮะเดิมๆเลย ทุกอย่างยังเดิมจากโรงงาน เบาะภายหลังนะครับไม่ขาดไม่ยุบไม่ย้วยยังเดิมๆอยู่นะครับผม คันนี้เป็น LPG หัวฉีดเป็น LPG หัวฉีดนะครับข้อดีของ LPG เนี่ยคือเขาเป็นก๊าซเย็น ก๊าซเย็นอ่ะคือความร้อนจะเข้าเครื่องน้อยลดระยะยาวใช้ไประยะยาวเนี่ยเครื่องจะไม่โทรม แล้วก็ออกต่างจังหวัดหาที่เติมได้ง่ายอยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ความถนัดของคนใช่นะครับบางทีก็ คือบางคนก็เลือก N บางคนก็เลือก L เนาะ แต่ L มันเป็นก๊าซเย็น นะครับ ตะเข็บหลังครับสวย แล้วก็อ่างหลังครับอ่างหลังก็โอเคยาแนวยังอยู่ครบ ชมรอบคันนะครับผม เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังว่าออกรถแท็กซี่เขียวเหลืองแล้วมันดียังไงนะครับแท็กซี่เขียวเหลืองก็คือ ในสำเนารถเราก็จะเหมือนเราออกรถบ้านทั่วไปตาม สถาบันการเงินทุกที่เลยที่เป็นธนาคารเป็นไฟแนนซ์นะครับ คือในสำเนารถชื่อเราจะเป็นชื่อผู้ครอบครอง ส่วนผู้ถือกรรมสิทธิ์จะเป็น บริษัทไฟแนนซ์นะครับ ซึ่งเราเดินทางออกต่างจังหวัดอะไรพวกนี้มันสามารถสบายใจได้มันก็คือเหมือนรถเรามาและครึ่งหนึ่งแล้วแหละ ผ่อนหมดเขียวเหลืองมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างมีค่าโอนกลับเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แค่ 1,200นะครับผม แล้วก็เสีย ค่าปลดป้ายเนี่ยถ้าถึงเวลาปลดป้ายเนี่ยค่าปลดป้ายก็พร้อมภาษีเนี่ยที่เขาทำให้รับจ้างที่ขนส่งเนี่ยไม่เกิน 4,500 นะครับ ค่าใช้จ่ายเขาจะน้อยมากในการปลดป้ายหรือว่าในการโอนกลับต่างๆนะครับ จะต่างจากรถทั่วไปที่เป็นรถสี คือ ค่าใช้จ่ายของเขียวเหลืองมันจะไม่ ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ส่วนออกรถแท็กซี่ไปแล้วมีอะไรบ้างปีหนึ่งที่ลูกค้าต้องรับผิดชอบนะครับ ก็จะมีภาษีนะครับภาษีก็จะเป็นตัวนี่ครับเขาเรียกว่าภาษี ปีหนึ่งก็จ่ายผ่านบริษัทนะครับเหมาจ่ายอยู่ที่ 1,200 ต่อปี เนี่ยครับ ตัวรอบมิเตอร์นี่คำสีม่วงๆนี่เขาเรียกว่ามิเตอร์นะครับปีหนึ่งจะจ่าย2ครั้งทุก6เดือนนะครับ6เดือนนี่ก็ถ้าจ้างเขาทำอยู่ที่250 บาทที่ขนส่งใหญ่นะครับเขารับจ้างทำก็ง่ายๆจ้างเขาทำได้ก็เราอีกอย่างหนึ่งก็จะมีประกันก็ทั่วไปเหมือนเราซื้อรถทั่วไปนะครับ ของเราจะมีประกันชั้น3ให้ลูกค้าได้ผ่อนได้5งวดงวดละ 3,000 นะครับ ผ่อนได้ไม่ต้องจ่ายก้อนเดียวนะครับเนี่ยก็จะช่วย save ด้วยเวลาถึงประกันมาไม่ต้องจ่ายก้อนเดียวนะครับ ก็จะมีเป็นแท็กซี่โอเคนะครับ ค่าแท็กซี่โอเคนี่ก็จะอยู่ประมาณปีละ 4,000 ครับ 4,000 เฉลี่ยหาต่อเดือนก็เดือนละ300แต่จ่ายเป็นรายปีนะครับข้อดีของแท็กซี่โอเคเนี่ยคือเป็นรถที่นิยมแหละลูกค้า นิยมเรียกแหละครับผมแล้วก็คือความปลอดภัยของผู้ซื้อผู้โดยสารนะครับทั้งผู้ขับผู้โดยสารจะมีปุ่มนะครับปุ่มฉุกเฉินเวลาโดนจี้โดนปล้นก็สามารถกดปุ่มนี้ได้ นี่ของผู้ ขับขี่อยู่ตรงนี้ครับ เวลาโดนลูกค้าเรียกเข้าไปในที่เปลี่ยวอะไรพวกเนี้ย เราก็ไม่ต้องกลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วหรือว่าลูกค้าจะเรียก คนขับแท็กซี่ไปในที่เปลี่ยวเนี่ยถ้าเห็นเป็นแท็กซี่โอเคเนี่ยครับเขาก็จะนิยมแหละเขาคือความปลอดภัยอ่ะ มันมีอยู่แล้วครับเขาก็การันตีได้เขาก็กล้าเรียกเนาะ แล้วก็ รถหายนี่ไม่ต้องกลัวเลยครับรถคันนี้จอดไม่ต้องล็อกกุญแจก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะมันมี GPS ติดตามอยู่แล้ว เนี่ยข้อดีของ GPS นะครับ แล้วก็เราออก GPS เนี่ยเราก็ไม่ต้องมาใช้โทรศัพท์รายเดือนแล้วเราก็ยกเลิกตรงนั้นไปแล้วก็มาเสียรายปีเอา ตัวนี้ไม่ใช่ GPS ก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาจ่ายมาใช้โทรศัพท์รายเดือนซึ่งต่อเดือนก็อยู่ประมาณ 200-300 เฉลี่ยแล้วปีหนึ่งก็พอๆกันครับ 3,000 4,000 เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกันเลยGPS กับ โปะ ธรรมดานะครับ อันนี้ก็ต้องจ่ายโทรศัพท์รายเดือน ก็ปีหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ 3-4 พันเหมือนกันอันนี้ไม่ต้องใช้โทรศัพท์รายเดือน ปีหนึ่งก็ตกอยู่ 4,000 ก็เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันอะไรมากมาย แล้วก็ที่สำคัญคือที่นี่ออกรถได้จริงครับตามที่ผมพูดไปทุกอย่างนะผู้เช่าซื้อมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนใบขับขี่สาธารณะ3อย่างนะครับผู้ค้ำมีทะเบียนบ้าน1ใบบัตรประชาชน1ใบแล้วก็สลิปเงินเดือนที่ เงินเดือนรับสุทธิ 15,000 ต่อเดือนรับสุทธินะครับหลังหักหนี้สินทุกอย่างแล้วรับสุทธิ 15,000 ต่อเดือนนี้ค้ำออกรถได้ 100% เลยไม่เช็คแบล็คลิสต์ทั้งผู้ซื้อผู้ค้ำนะครับ หรือว่าคนค้ำเกรดที่2ก็คือพวกที่ซื้อบ้าน อยู่ในกรุงเทพนะครับและปริมณฑลเป็นเจ้าบ้านนะครับจะประกอบอาชีพส่วนตัวขับ3ล้อแท็กซี่อย่างนี้ก็ค้ำได้แต่ขอเป็นเจ้าบ้านนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกพนักงานบริษัทยามรปภแม่บ้านที่มีสลิปเงินเดือนมันจะง่ายกว่ารายได้รับ 15,000 ต่อเดือนเนี่ยก็ใช้สลิป3เดือนทะเบียนบ้านประชาชนนะครับ3อย่าง คันนี้ จะเปิดเงินดาวไว้เริ่มต้นนะครับที่มีคนค้ำ1คนที่ทำงานรายได้รับสุทธิ 15,000 นะฮะ ดาวอยู่ที่ 43,000 บาท 43,000 บาทนี่ผ่อน66งวด 66งวดก็คือ5ปีครึ่งนะครับ ทุกวันนี้ค่างวดเราจะยืดค่างวดลูกค้าผ่อนที่รถใหม่ๆเนี่ยอยู่ที่ 17,000 ต่องวด 17,035 บาทครับเฉลี่ยหาต่อวันก็560 บาทซึ่งรถใหม่อย่างนี้ เราจะผ่อนเป็นรายเดือนมันหาได้อยู่แล้วมันพอไปได้นะครับกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับที่ยังไม่ดีขึ้น ผ่อน66งวดรถเรือวิ่ง7ปี7เดือนนะครับผม อีกอย่างหนึ่งถ้าหาคนค้ำไม่ได้นะครับคันนี้จะดาวอยู่ 80,000 บาทไม่ต้องใช้คนค้ำเลย ผู้จะซื้อมีทะเบียนบ้านประชาชนใบขับขี่ฐานะก็ออกได้เลยแล้วก็ผ่อน66งวดมันอยู่ 16,090 บาท รถใหม่ผ่อนเดือนละ 16,000 นี่ยังไงก็ไปรอดครับคือ หาวันละ537 บาทคือรถใหม่ทำไมถึงผมว่าค่างวดขนาดนี้ถึงไปรอดถ้าเป็นเมื่อก่อนเศรษฐกิจดีๆชมเนี่ยดาวประมาณเนี่ยเขาจะให้ผ่อนแค่4ปีครึ่งหรือ5ปีอย่างเงี้ย60งวดก็อยู่ประมาณ 18,000 19,000 เงี้ยมันหาได้เพราะเศรษฐกิจมันดีเนาะ แต่ช่วงอย่างเงี้ยคือเขาก็จะยืดค่างวดออกมานิดนึงเพื่อให้ลูกค้าหาไม่เกิน 16,000 17,000 เนี่ย หาวันละ500กว่าบาทถึงเป็นชมเนี่ยถ้าชมนี่นะปล่อยเช่าเขาปล่อยเช่านะอยู่ที่ประมาณ 1,000 ครับ 1,000 บาทเลย แต่เรามาเป็นของเราเองนี่ ก็เฉลี่ยหาวันละ500กว่าบาทไปได้อยู่แล้วแล้วผ่อนเป็นรายเดือนเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะหาต่อเดือนต่อวันได้วันนี้หาได้บ้างวันนี้หาไม่ได้ก็ทัวไถกันไปทัวกันไปว่า แต่ในภายในเดือนมันก็สามารถหาเงินมาจ่ายค่างวดได้ครับ แล้วข้อดีของรถแท็กซี่เนี่ยคือมันเป็นรถที่หาเงินส่งตัวเองมันยังไงมันก็เอาตัวรอดจะได้อยู่แล้วรอหมุนได้เงินนะครับ วันละ500วันละ600ยังไงยังก็ได้อยู่แล้ว ถ้าเป็นรถบ้านเราหาเงินส่งมันอย่างเดียวเนี่ยเราก็ตายเลยครับ ตอนนี้แถวบ้านผมอยู่พระราม 9เต็นรถบ้านนี้คือเจ๊งกันละนาวมันแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือ ก็การตัดสินใจซื้อรถนะครับถ้าลูกค้ามีงบมาหรือว่าพี่ๆที่เงินดาวสูงๆหน่อยเนี่ยอย่างคันนี้ ดาวถ้ามีคนค้ำดาวอยู่ 43,000 หรือว่าดาวไม่ค้ำ 80,000 นะ ผมจะให้พี่ๆเอารถใหม่ๆไปใช้ ซึ่งเวลาออกรถใหม่ๆไปนะครับ เราไม่ต้องมากังวลเรื่องสภาพรถเลย คือรถมันยังใหม่อยู่เนี่ยผมปล่อยไปทุกวันทุกวันชมนี่นะฮะ ชมนี่ผมปล่อยไปทุกวันทุกวันเนี่ย ลูกค้าออกไปแทบจะไม่ขนาดเรารับประกันให้7 วันแทบจะไม่โทรกลับมาเลยคือเขาหาได้อย่างเดียวคือรถมันไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมนะครับปีมันยังใหม่อยู่เนี่ย รถที่รอรับรถนะครับนี่อันนี้ผมรอปล่อยนี่ รถปีใหม่ๆครับ อย่างนี้ออกไปแทบจะ เนี่ยแทบจะไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพเลยเนี่ยผมรอปล่อยหมดเลยครับนี่ลูกค้าก็พี่ๆก็ดูจากรีวิวผมเนี่ยจากทาง YouTube แล้วก็เขามาจองเนาะ คันนี้เดี๋ยวผมก็จะรีวิวพรุ่งนี้เพิ่งมาส่งแวน LPG ทะเบียนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ได้รถเขียวเหลืองไปใช้นี่ เราปีใหม่ๆเนี่ยเราจะมั่นใจกว่าคือเรามีเงิน 43,000ก็จริงเอามาดาวน์รถหมดก็จริงแต่ว่าเราไม่ต้องมา ขับไปซ่อมไปนะ คืออีกเป็นปี2ปีอะไรก็จะได้ซ่อม ถ้าทำตามผมนะก็คือน้ำมันเครื่อง นี่ก็เปลี่ยนทุกเดือนแล้วก็น้ำมันเกียร์เปลี่ยนทุก50,000กิโลพร้อมใส่กองเกียร์นะ รับรองว่ารถอยู่กับเราได้นานเลยคืออย่าเรื่องพวกนี้ดูให้แลให้ดี น้ำมันเครื่องทุกเดือนน้ำมันเกียร์ทุก50,000โลนี่ฮะคือรถจะอยู่กับเราได้นานเลยครับผม เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเงินงบสูงๆหน่อย ก็กัดฟันเอานิดหนึ่งได้รถใหม่ๆไปก็ไม่ช้ำใจ บางทีออกข่าวอย่างที่ผมเคยพูดไปในคลิปหลายคลิปนะบางทีมาดูรถ มาซื้อรถกันหลายที่ไม่ว่าที่ไหนก็เราที่ไปโพสต์ด่ากันอย่างงู้นอย่างเงี้ยคือตอนซื้อรับได้หมดทุกอย่าง โอ้ผมรับได้หมดครับผมมีเงินเท่านี้เท่านี้รับได้หมดครับก็สุดท้ายก็ ออกไปเราต้องซ่อมรถตามหาขงวดไม่ทัน ก็ต้องด่าไฟแนนซ์ <laughs> หางานงวดไม่ทันเพราะรถต้องซ่อมตาม ก็เนี่ยครับถึงให้เลือกปีใหม่ๆจังนิดหนึ่ง ร้านเราจะตั้งอยู่ตรงข้ามถนนเจริญนครซอย54นะครับติดถนนใหญ่ หาไม่ยากครับผมอยู่ตรงข้ามซอย54ติดถนนใหญ่เปิดจันทร์ถึงเสาร์ 8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่เลย สวัสดีครับ ฝากพี่ๆติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับค้นคำว่าแท็กซี่มือสอง ได้จ้า ลูกค้ามาดูรถพอดีผมกำลังรีวิวคันนี้อยู่ <laughs> นี่ลูกค้ามาจากบางแคไหม มาจากไหนครับพี่ที่โทรหาผมไหมพี่สวัสดิ์นี่ลูกค้ากำลังมาดูรถนะครับฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ พิมพ์คำว่าแท็กซี่มือสองก็จะเจอผมรีวิวไว้ หรือว่าโทรติดต่อ 0984784468 นะครับ ID Line MENA 012 นะครับเดี๋ยววันนี้ขอขายรถก่อนครับพอดีลูกค้ามาดูรถพอดี โอเคสวัสดีครับ